กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Play สามร้อยหกสิบเก้า before นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน จะเรียกซีรีส์ก็ไม่ถูกอะนะ เพราะว่า <coughs> มันเป็นไอ้นี่เฉยๆ ผมไม่ได้มาสอนลง mod หรืออะไร วันนี้อาจจะแปลกหน่อยเห็น skin ผมแปลกไป อืม ถ้าอย่าไปสนใจนะครับ เพราะว่า คืออันนี้ผมไม่ได้เล่นบนโทรศัพท์ผมผมเล่นบนคอมไง เออ ก็ผมก็จะมาเล่น เรียกไง สู้กับ monster ก็แล้วกันนะ ก็วันนี้ monster คนนั้นก็คือ Sans นั่นเองนะครับ ก็ไหนๆแบบ Undertale มันกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งอะนะ คือผมก็แบบลืมเกมนี้ไปเลย ไม่ได้จำแทบไม่ได้แล้ว พอเสร็จมันกลับมาดังเออผมก็เลยแบบเออสมัยก่อนมันดังจริง เพราะว่าตอนนู้นแบบสองพันสิบสี่ สิบห้า ยันสิบเจ็ดเออดัง ผมก็เลย แล้วมันมี mod มาไงผมก็เลยแบบนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสู้กับ Sans เนี่ยแหละ ผมขออนุญาตใช้ดาบเหล็กและธนูแล้วก็แอปเปิลทองนะครับ เพราะว่า Sans มันโหดอยู่ครับ ก็หยิบของออกมาก่อน โอเค yeah โอเคนะครับ นี่ก็คือ Sans เออลืมไป โอเคครับ เฮอร์ mod เนี่ยมันเจ๋งจริงครับ แต่ผมไม่ขอสอนลงนะ เพราะว่า <coughs> อย่างที่ผมบอกผมผมจะไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับการสอนลง mod หรือรีวิว mod อะไรละ ผมก็เลยเออไม่ไม่ขอสอนลงนะครับ ไปหากันเอาเองนะครับ คือนี้ไม่ได้มารีวิวหรืออะไร คือผมจะมาสู้เล่นสนุกเฉยๆครับ อ่า หลังจาก part ที่แล้วที่เราก็ <coughs> ไปเล่น Five Nights at Freddy's กันอ่ะบอกตามตรงโคตรน่ากลัวโอเค เราจะเริ่มแซน แซนก็จะมา
เออ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เฮ้
ฮะโคตรฮาดูดิแซน คุยกันได้ด้วยอ้าวคืออย่างที่บอกครับ mod เนี่ยมันมันเจ๋งแต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงหรืออะไรอยู่ครับ ก็จะมีแค่อันไดแล้วก็แซนแค่นั้นนะครับ ในอนาคตก็จะมีมาเพิ่มอีกแหละ อืม
เฮ้ยเพื่อน คุณได้จีบแซน และคุณได้พูดออกไปว่า
นายต้องกำลังร้อนแรงอยู่แน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่า โอ้โห ร้อนแรงจริงๆเลยนะนายอ่ะ
เฮ้ อย่าสับสนฉันกับพวกนักธนูเปลือยบ้ายพวกนั้นสิ ถ้าฉันเป็นพวกนั้นนะ ป่านนี้เธอคงเห็นฉันโดนเสียบไม้ปิ้งแล้ว แซนนั้นได้เล่นมุกกับคุณ ซึ่งเป็นมุกที่ฝืดๆเป็นอย่างมาก
โอเคแซนไอ้สลามเนี่ยน่ารำคาญจริงเลย อย่าลืมนะ ค่า love กับเลเวล คือค่าไอ้นี่ สิ่งที่เธอทำอยู่นั้นมันไม่ดีเฮ้ยแซนอย่าพูดมาก ขอทิ้งไอ้สลามบอกไว้ก่อนนะครับ ไอ้สลามนะ
อ่า เกือบพาฉันไปที่นั่นแล้ว
ไม่เอาหน้าแซนเล่นกันหน่อย
ใช้ได้ เอาสิ ลองฟาดใส่ฉันมาอีกทีสิ คืนนี้เธออาจจะตีฉันโดนก็ได้นะ
มาเถอะแซน
เอาน่า เธอนี่มันอยากขึ้นสังเวียนกับฉันจริงๆเลยนะ โอเค เอาให้เต็มที่เลยนะเพื่อน ฉันอาจจะซื้อของจากกิลบี้ให้เธอในคืนนี้ก็ได้นะ
อ่ามาละ ยังไงวันนี้ต้องโดนแซนแกต้องโดน ดูดูแซนเดินดัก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 ดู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 อ่ะแซนแซนอ่ะอ่ะอ่ะเดินดัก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  มาคือมอนนี่มันดีจริงนะท่านผู้ชมลองไปหาเล่นกันเอาเองแล้วก็ไปโหลดกันเอาเองครับ คือผมมาเล่นเพราะมันสนุก เออ แสนแสนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซนเองนี่รัวเกินไปละ ขอเปิดเกมไอ้นี่กัน เอฟ ห้า สิบ โอ้โห เอาจริงนะบนคอมเนี่ย มันง่ายกว่าบนโทรศัพท์ครับเออ ชึบชึบ มาแซน วันนี้ Subaru จังจะมาสู้กับแซนนะจ๊ะ วันนี้ Subaru จังจะมาสู้กับแซนนะจ๊ะ อู้เสียง Subaru มันทำยาก มันต้องล่าเริงแล้วแบบกวนๆเนี่ย เออใครรู้ว่า Subaru คือใครก็ คงจะรู้อยู่ครับ skin ที่ผมใช้คือคือใครนะครับ Subaru เนี่ย แหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินแอปเปิลทองก่อน แซนก็ ป่าเถื่อนหน่อยนะเนี่ย เออจริงอยากมีประภายรัฐประภายรัฐมากเลย อืมอืม ทำอะไรครับแซนทำอะไรครับ
อ๋อ ใช่สิ การโจมตีสีน้ำเงิน พี่ชายฉันเล่าเรื่องนั้นให้ฟัง ฉันเกือบลืมเรื่องนั้นไปแล้ว ฮ่าฮ่าโอเคมาแล้วโคนไอติม ฮ่าฮ่าใช่แล้ว นั่นแหละ การโจมตีสีน้ำเงินพิเศษ ทำไมถึงดูเศร้าหมองๆอยู่ล่ะ อ๋อ ใช่แล้วนี่หมายความว่าเธอนี่ไม่ได้อีกแล้วนะ แต่เธอกระโดดได้สูงกว่านี้นะ เลิกเมาเลิกคุยเล่นมาลุยกันได้แล้ว
ไอ้ห่านี่มันรู้เว้ย วู้ อุ้ยกระโดดไม่ถึงเว้ย วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้แซนมันบังคับไว้ แซนครับ นี่ วิ่งได้ละตกเย็นอีกแล้วเนี่ยตกเย็น monster มันเกินมันทำให้สู้กับแซนยาก มามาแซนมึงมา เออ ไม่โดนหรอกวิ่งหลบวิ่งอ้อมได้ครับแซนไม่ได้เหมือนในเกม Undertale ครับในเกม Undertale นี่มันหลบแทบไม่ได้เลย ผมบอกตามตรงคนที่เล่น Undertale นี่ผมชื่นชอบนะเพราะว่า มันมันเล่นยากจริงครับ อืมอืม มาครับมาครับแซนมาครับ <laughs> เอ้หานี่มันตีไม่โดนจริงๆผมอยากจะเอาไปอยู่ใน Lucky Block นะคือแบบเปิด Lucky Block แล้วก็สู้กับแซนครับแต่ว่า เนื่องจากมันอย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> เออก็เลยแบบ ถ้าเราไปเปิด Lucky Block มันก็เหมือนแบบเปิดเล่นๆแล้วก็แบบไอ้นี่ครับเราก็มาสู้กันอย่างเงี้ยแหละ ขอกินเอ้ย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  เอ้ยอยู่ดี Subaru มาสู้กับแซนเฉยแซนหาย อยู่นู่นอยู่นู่น บัดดี้เจ้าห้าผมไม่ใช่ห้าห้า เรื่องเอง คนละซีรีส์กันละอันนั้นมัน Minecraft Survival เออ เนี่ยดูดูดูซิกแซกเนี่ยไม่ไม่โดนเว้ยไม่โดนแซนมึงทำหาอะไรครับมึงทำหาอะไรครับ เฮ้ยมึงพอได้ยังเนี่ยแซนกูจะได้ตีจบจบไป นะ อืม อุ้ยโดนจนได้ ดูแซนอะค่าวิ่งแม่งฮามากจริงๆครับท่านผู้ชม วิ่งด็อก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 วิ่งซะน่ารักเลยแซนเอ้ย ดูดูไอ้พวกนี้ก็มาขัดขวาง วิ่งหลบไอ้พวก skeleton creeper อะไรอย่างงี้ไปด้วย โอ้โหแซน งับ ปราณีหน่อยไหม กูยังไม่ได้ฆ่าน้องชายมึงเลยแซนเอ้ย ไอ้ creeper creeper เกี่ยวอะไรครับเกี่ยวอะไรครับ creeper นี่ อ้าว <laughs> แซนบอกว่าเฮ้ยอะไรวะกูครับมึงไปอยู่ไกลมึงมานี่ได้ไง
เฮ้ย สีหน้าของเธอน่ะ เบื่อแล้วเหรอ
เกะกะเว้ย
อ๋อ แล้วเธอหวังว่าไงล่ะ ฉันเก่งแต่เรื่องเล่นมุก ไม่ได้เก่งเรื่องสู้หรอก ถ้าเธอหวังอะไรดูเดือดนะ ไปหาพี่ชายฉันสิ โอเค
เกะกะ
เฮ้ย โอเค ฉันรู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้ว ระวังตัวล่ะ เกือบจะจับเธอได้แล้วเชียว มาสนุกกันต่อเถอะ เดี๋ยวนึงนะ
ฮะใครโทรมา
ฮัลโหล ใช่ เดี๋ยวฉันไปเองแหละ
ไวเลต
ไว้เจอกันที่นั่นนะ ฮ่าฮ่า โทษทีเพื่อน
เฮ้ยแซนมึงไปไหน
พี่ชายฉันให้ฉันพาพวกเด็กฤดูร้อนของเขากลับบ้าน ฉันทำงานเป็นภารโรงกับพ่อครัวที่นั่นแล้วก็ไม่หรอก
สู้กันก่อน ไอ้ห่านี่
ฉันไม่ได้ขับรถบัสให้กับพวกนั้น ฉันมีวิธีเดินทางที่เจ๋งกว่านั้น ไว้ค่อยต่อที่หลังนะ เข้าใจไหม เธอสู้เก่งนะ บอกเลย โอเค ไว้เจอกันที่หลังคราวนี้จริงๆแล้วนะ
อืมอ้าวแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย อะไรอยู่เนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็แฟนเขาก็กลับไปหาน้องชายเขาครับ ก็นั่นแหละครับ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนละเว้นจากสิ่งที่ดีและทำสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีและนะครับ และทำสิ่งที่ดี วันนี้ก็มีเวลาเพียงเท่านี้ และอย่าลืมกินข้าวให้ตรงต่อเวลาและพักผ่อนให้เพียงพอนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน See you again ไว้เจอกันคลิปหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper.